อ่ะสวัสดีนักเรียน assassin ทั้งหมดที่มีอยู่ในณที่นี้ทุกคนเลยนะ อ่ะ
โจ โจ
<laughs> สวัสดีเด็กแรปอ่ะวันนี้อาทิตย์นี้เรามีน้อยกันเหลือเกิน
โจ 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 โจ
สวัสดี
ทักทายกันพอแล้วก็ เราเข้ามาสู่การเรียนในสัปดาห์ที่สี่กันเลย สัปดาห์ที่แล้วเราไปยิงกันในเซิร์ฟนะ
โจ
แล้วพวกคุณก็แห้งแล้วก็หนีผมไปกันหมดเลย เพราะฉะนั้นเอ้ยผมสั่งคุณตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วไงว่าให้วางเครื่องเล่น
ไอ้
แล้วมาช่วยเพื่อน คราวนี้เด็กแรปคุณต้องเรียนรู้
มันอยู่ในสายเลือด
คุณต้องเรียนรู้ในการต่อสู้อย่างแท้จริงแล้วล่ะ ผมจะบังผมขอออกคำสั่งให้คุณวางเครื่องเล่นของคุณเดี๋ยวนี้
ก็ได้
<laughs> แล้วมึงเปลี่ยนท่าด้วย <laughs> เปลี่ยนต้องถือปืนอย่างเพื่อนเขาเนี่ย เอา
ไม่เอา
ทำหน่อย ถือว่าจ่าขอ
ด่า
กราบเลยเนี่ยเด็กแรป
เด็กแล้ว มึงนี่ตัวปัญหา
ขอกราบเลยนะ
มึงนี่ตัวปัญหามากเลยนะเด็กแล้ว รู้ตัวเนี่ย อาทิตย์นี้นะ เราจะฝึกวิชาสำคัญ เราจะใช้ปืนในตำนานที่เรามีอยู่ ผมมีโจทย์ให้คุณคือ พวกคุณสามคนต้องแข่งกันวิ่ง ให้ถึงยอดเขานู้น เห็นยอดเขาตรงนู้นไหม เห็นไหม
ไหนนะ
นู่นเดี๋ยวจ่าจะขึ้นไปรอ จ่าจะขึ้นไปรอ แล้วให้พวกคุณเนี่ย
ทำไมมันไกลจังวะเนี่ย
วิ่งแข่งกัน ใครถึงก่อน มันจะมีตู้เซฟอยู่บนยอดเขา แล้วผมจะเอาอาวุธในตำนาน ให้คุณเพื่อที่คุณจะเอาไปเรียนรู้อาวุธในตำนาน เพื่อที่จะฆ่าคนอย่าง
จ้า
assassin ได้
จ้า
ครับ
ผมเสียเปรียบ
จะเปรียบอะไร
ผมถือเครื่องเล่นมันหนัก
<laughs> ไม่ต้องถือ <laughs> วิ่งนะ โอเค เดี๋ยวจ่าจะไปรอข้างบน แล้วจ่าให้สัญญาณแล้วทุกคนเริ่มวิ่งนะ โอเคนะ อ่ะนักเรียน assassin ทุกคนที่อยู่บนยอดตึก เห็นจ่าไหม
ไม่เห็นว่าจ่า
เห็นจ่าอยู่แวบ
ไม่เห็น เห็นไหม
แม่งเฮ้ย
ข้างหลังของจ่าเนี่ยจะเป็นแคมป์ของ assassin แล้วจะมีตู้เซฟหนึ่งตู้อยู่ตรงนั้น ใครขึ้น โอ้โห ใครยิงวะ ยิงโดนด้วยนะเนี่ย ใครขึ้นมาถึงเดี๋ยวจ่าจะเอาสุดยอดอาวุธในตำนานในตู้เซฟเนี่ยให้ไปนะ โอเคเปล่า กติกาคือวิ่งยังไงก็ได้ให้ถึง คุณสามารถต่อยกันเองได้แต่ห้ามใช้อาวุธ สามารถต่อยกันตายได้ ระหว่างการวิ่ง จะปั๊มยาก็ได้ จะวิ่งจะสปอนเซอร์จะอะไรก็ได้ ขอให้มาให้ถึงจ่า
ๆเฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ยล่อกันแล้วเว้ย
ขอขอให้มาให้ถึงจ่าก่อน เดี๋ยวจ่าให้สัญญาณนับหนึ่งสองสามไป
ไปแล้ว
วิ่ง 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 <laughs> โดด โดดลงตึกละตอนนั้นไอคนถือกีตาร์นี่ เด็กแรปนะฮะ เด็กแรปถือกีตาร์ นี่โอ้คุณไบอันนี่เสื้อแดง
หนีผีกัน
ไอ้คุณคุณปอยคุณตัวสีอะไรวะ
สีแดงครับ
เอาแล้วตัวติดรั้วนี่ใคร
สีเหียว
เขียว
ผมมีสีเหย
ติดติดรั้วนี่ใคร ตัวติดรั้วนี่ใคร อ่ะเอาวิ่งแล้วเอาเด็กแรปแม่งไปไหนวะ ไอ้
จ่าช่วยด้วย
เด็กแรปเด็กแรปแม่งขับรถไอ้เหี้ยโอ้โหเด็กแรปแม่งขับรถแล้ว เฮ้ย
ตาย
เอาเอาชิบหายแล้วเอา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 ชนชนชนกูว่ากูว่ามีชนชนชัวร์ เด็กแรปแม่งถึงก่อน เด็กแรปถึงก่อนชัวร์เลย ไหนวะเอา
เยอะเด็กแล้ว
เด็กแรปแม่งวิ่งไปเอารถ เฮ้ยมัน
อ่ะยิงรถได้ไหมไม่ได้ยิงคนนะ
มันขึ้นยากแล้วเนี่ย
จ้า
อ๋อ
มัน รถมันไต่เขาขึ้นมายากมากเลยเนี่ยเดี๋ยวๆกูว่าติดละ
รถสไตล์เด็กแรป
โอ้ยมันโอ้ยชิบแม่งขึ้นถึงด้วยอ่ะ
ใครสั่ง
โอ้ยเด็กแรปซ่อมรถด้วยเด็กแรป โอ้เด็กเด็กแรปแม่งถึงคนแรก
โถไอ้พวกกระจอก
โอ้ไอสองคนนั้นแม่งยังไม่ถึงไหนเลย อันนี้ใครวะเนี่ย
ไอ้พวกกระจอก
ใต้หินนี่ใครวะ
ผมผม
แล้วคุณไบอันเขาไปไหนของเขาวะ เฮ้ยผมเห็นอะไรไฟไหม้
ไม่เอารถต่อ
ไฟคุณบอกว่าแม่งตรงนั้นรถอีกคันใช่ป่ะน่ะ
ได้
เรียบร้อยแห้งรถระเบิดคุณไบอันลาก่อน
เบอันไปไหนล่ะ
เฮ้ยคุณไบอันไปไหนวะ เฮ้ยคุณ
จ่าช่วยดันรถหน่อยรถติด
อ้าว ต้องช่วยดันรถเหรอ
ช่วยดันรถก่อนรถติด
นี่กูเป็นจ่าหรือเป็นเด็กพนักงานอะไรวะมันช่วยกูดัน
ช่วยก่อน
อ่ะดัน
เร็วอัน
ดัน
อัน
ไป
เฮ้ย เฮ้ย
เอา
จ่ามันรูดแล้ว
มาแล้วเอารถมา
เย้
เอาเอารถมาสองคันเลย เอาใครแห้งอะเอาบอลโดนรถเหยียบแห้งเลยเหรอ
แห้งเลย
ผมไม่ได้ทำจ่ามันดันรถลงไป
โอ้ ผม โอ้โห
กูมาแล้วจ้าเฮ้ย
แม่งสองคนรถสองคัน ซึ่งบอลแห้งไป
จ่าบอกห้ามใช้อาวุธ
ตาผมโดนโกงนะ
จ่าบอกห้ามใช้อาวุธ
ขับรถเหยียบ
จ่าบอกห้ามใช้อาวุธ
การซ้อมก็แล้วกันโอ้โหเด็กแรปแม่ง ถือว่ามันเป็นการซ้อมก็แล้วกันเมื่อกี้ ถือว่า โอ้ยสัตว์ทุยถือว่าเป็นการซ้อมแล้วกันเมื่อกี้มันมีคนโกง จ่าจ่าขอยึดรถไว้นะสองคนสองคัน <laughs> สองคันอยู่ที่จ่าแล้ว
โอ้ โกงอะไร
อ่ะ เดี๋ยวจ่าให้สัญญาณนับหนึ่งถึงสามเนี่ยลิงวิ่งมาเลยนะคราวนี้วิ่งนะต่อยกันได้ปั๊มยาได้นะใครวิ่งมาถึงก่อนคนแรกจะได้อาวุธในตำนานไป
ต่อยได้ ห้ามใช้อาวุธห้ามใช้ปืน
เออห้ามใช้ปืนห้ามใช้อาวุธต่อยได้อย่างเดียว
ห้ามใช้มีด
ห้ามเกลือแร่ด้วยไหม
เท่านั้น เฮ้ยไม่ห้ามไม่ห้ามต่อยได้อย่างเดียว
โอ้โหตายห่าแล้ว
ใครมาถึงคนแรก
ไม่ซื้อหรอกไม่มีตังค์
ไอเราคนจน
จะได้จะได้สุดยอดอาวุธในตำนานในตู้เซฟของในแคมป์ assassin ของจ่าไปอ่ะจ่านับนะ
เป็น
โอเค
หนึ่งสองสามมามาวิ่งวิ่งโอ้ใครยังไม่โดดเลยวะ <laughs> มีการปาระเบิดมีการย่อนเด็กแม่งโดดเองกูว่ามีการ
ไม่โดน
ย่อนระเบิด เฮ้ยห้ามระเบิดห้ามไม่ได้ไม่ได้ห้ามระเบิดกูว่าไอเด็กแรปชัวร์เลยที่แม่งย่อนระเบิดมาเนี่ยเด็กแรปชัวร์เลย เด็กแรปนี่ขาประจำ อ่ะเอายังไงครับตอนนี้ฮะ โอ้แอดบอลกับแอดอัน ยังไงครับโอ้หลบเข้าพุ่มไม้แล้ววะมองไม่เห็นแล้ววะวิ่งโล่งๆเลยดิจ่ามองไม่เห็นวะ
โอ้โห
โอ้โหจ่าแม่งมองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย
บอกแล้วจ่ามันแก่แล้วไม่มองไม่เห็นหรอก
เอ้ย จ่ามองไม่เห็นแต่จ่ายิงทะลุพุ่มได้นะ
พอเถอะจ่า
เอาละวิ่งเอา ไหนดูอยู่ไหนกันวะกว่าจะได้กว่าจะได้เห็นใครสักคนตอนนี้ ฮะมีทางขวามือครับตรงนี้ ไต่เขามาเรื่อยๆเดาว่าน่าจะเป็นแอดบอลนะ ไม่มีใครต่อยกันเลยจริงๆดิ บอลปะวะ
มามันตามไม่ทัน
อ่ะแล้วผมว่าแอดบอลแม่งได้สุดยอดอาวุธในตำนานของหน่วย assassin ไว้แน่นอนเลย สืบทอดมาจาก
ข้างหน้านั้น
อาวุธในตำนานที่สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นต่อรุ่นตั้งแต่ท่านนายพลถึงจ่าเลยนะ โอ้โหผมว่า
ดูแอดอันก่อนนะแอดอันนี่ใส่เกียร์หมาเลยนะ
ผมว่า ผมว่าแอดอันนี่แม่งมีสิทธิ์ว่ะไอ้เหี้ยแม่งถอดเกราะวิ่งเลย <laughs> โอ้โหตั้งบังเกอร์ด้วย โอ้แอดอันแม่งถอดเกราะวิ่งเลยครับตอนนี้ฮะแม่งมีการตั้งบังเกอร์เอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วตอนนี้ทำได้ทุกอย่างที่จะทำนะครับ โอ้แอดบอลโอ้โหแอดบอลนี่แม่งช้ามาก ช้ามากเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปดู มุมมุมนี้
โดดโดดโดดเรือละ ไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เอาละโอ้โหตอนนี้ โอ้โหเอ้ยไปไปมามาไหม <laughs> ไอเด็กแรปแม่งแซงวะ
เฮ้ย
<laughs> ต่อยต่อย เอาแล้วเอาแล้วเว้ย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 
ไม่ได้แดกหรอก ไม่ได้แดกหรอก
ดูดูแม่งติดเข่าไม่ขึ้นมาไม่ได้
ไม่ได้แดก
เอาละตอนนี้ผมว่าน่าจะรู้ <laughs> ดูดูดูบอล โอ้ผมว่าได้ผู้ชนะแล้วครับนะฮะตอนนี้ Assassin เด็กแรปนะฮะได้ที่หนึ่งไป อ่ะแอดอัน แล้วก็แอดบอลตามลำดับมามามาเลี้ยงแถวเพื่อรับสุดยอดอาวุธในตำนาน <laughs> กูบอกให้มึงวางเครื่องเล่นไง
อย่า
ต่อแถวมาตามลำดับ
โอ้ยอย่าอย่าไม่มีอย่า
มาต่อแถวมาตามลำดับ
ไอ้ไอ้พวกหำเล็ก
ต่อแถวมาเอาเอาไอ้คนสุดท้ายอยู่ไหนวะ
โจ
อ่าเดี๋ยวจ่าจะเปิดตู้เซฟแล้วจ่าจะ อ่ะ อ่ะอันดับหนึ่งเอาไปเลยสุดยอดอาวุธในตำนาน
โจ โจ
อ่ะมารับได้บนตู้เซฟเนี่ย อ่ะ <laughs> เอาไป
โจไอ้พวกหำเล็กไอ้พวกหำเล็กโจ
อ่ะเอาไปดูอาวุธ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดูอาวุธก่อนดูเอาอะไร
อย่า
อะไร
เหี้ยเนี่ย
นี่มันสุดยอดอาวุธอย่าดูถูก
โอ้ไม่เอา
โอ้ทุกคนก็ต้องใช้อาวุธเนี่ย
เดี๋ยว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 
คุณไบอันก็ต้องใช้
นี่มันปืนตาหีอูฐนี่นะ
ไม่ใช่นี่มันอาวุธในตำนาน
ไม่เอา
เอาต้องเอา
จ่าแม่งต้มอ่ะ
ไอ้ต้มอะไรหูที่วิ่งมาตั้งไกลต้องนี่เลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสุดยอดอาวุธเลยนะเนี่ย
นี่กูวิ่งวิ่งสุดชีวิตเพื่อปืนส้นตีนอันนี้เหรอเนี่ยนะเฮ้ย
คุณดูถูกอ่ะคุณดูถูก วี เอส ขาวของผมอ่ะฮะ
ไวฟอร์เกอร์
นี่คุณนี่คุณกล้า
ปืนนี้มันไม่ไหวเลยนะ
คุณคุณกล้าดูถูก วี เอส ขาวของผมอ่ะ อ้าวโอเคได้คุณดูถูกไม่มีใครใช้กูใช้เอง
จ่า จ่า
อ่ะ
ขอเปลี่ยนจากปืนเป็นตู้แทนได้ไหมล่ะ
อ่ะ เอาไป เอาไปทีละคนเลยผมจะแสดงให้ดูว่า วี เอส ขาวเนี่ยมันร้ายแรงขนาดไหน แอดอัน
มันสู้พวกผมไม่ได้
เอาแอดอันเอาไปแอดอันเอานี่ไป
โอ้
เอาไป
เฮ้ยเอาวีเอสมาเลย
โอ้
อ่ะ
ไส้แตก
วีเอสไหมได้ไหม
โห
อ่ะ
มีไหม
อันนี้เด็กแรป
มีไหม
โอ้โห
เอาไป
ไม่เดี๋ยวจะยิงในแบบเด็กแรปให้ดู
อ่า เอาไปแอดบอล
โอ้โห
แอดบอลเอาไป อ่ะ
โอ้โห
ดูซิมันจะมี sniper หน้าไหนมันจะสามารถพิชิต วี เอส ขาวของจ่าได้มา มาหนึ่งหนึ่งกระจาเลยทีละคนมาเนี่ย เดี๋ยวใครให้สัญญาณ เอ ดับเบิลยู แล้วกันถ้า เอ ดับเบิลยู ลั่นตุ้มปุ๊บเนี่ย ยิงเลยนะ
โอเคเดี๋ยวยิงตู้เย็น
อ่ะมา มาไอสัตว์มึงดูถูก วี เอส ขาวของกูกูยอมไม่ได้นี่กูจ่า
หนึ่ง สอง
สอง
สองแล้วอะไรต่อวะ
สองและสามแต่กูยิงมึงก่อนเลย
เอาสามเลยเอาสาม
เดี๋ยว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 
มึงดูถูกเวมึงดูถูกเวข่าวออกกูเหรอ
โอ้โหจ้า ไอ้จ่ามันสุดยอดมากเลยนั่นน่ะ
โอ้ออนออน มา มีใครข้องใจอีก
มึงเชื่อนะจ่า
เอ ดับเบิลยู แอดอันพร้อมยัง
จ่าจะ ไม่ตาย
So yes sir.
นี่มันเป็นสไนที่โคตรโคตรแรงเลยนะ
ทำพิธี
มา โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัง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 ไม่พร้อม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่า
มาเดี๋ยวจ่านับเอง
ปืนมันลั่น
หนึ่ง หนึ่ง
สอง
สอง สาม เอาดิ
โจ้
เอาโห เอาวะฮะ มึงยังไง
เออไอ้สัสไอ้เหี้ยจ้า
โอ้โห
เฮ้ย
ทำไมมันกระจอกกันอย่างนี้วะ
โอ้โห นี่ขนาด เอ ดับเบิลยู นี่เราปราบ วี เอส ขาวไม่ได้เลยเนี่ย
จอกจริงๆเลย
อ้าวว่าเขาก็จอก
ไอ้จ้า
รออะไร
จะผมเอง
อะไรวี เอส เอส เหรอ เด็กแรปพร้อมยัง มางงมาง้ออะไร งงมาง้ออะไร ถือปืน เด็กแรปจับปืน
โจโจไอ้จ่าโง่
จับปืน
เอาให้ถือกล่องก่อนเลย
มึงจะดวลกับกู มึงจับเครื่องเล่นมึงจะฆ่ากูได้ไหมเนี่ย มา
โอ้นี่นี่จะเปลี่ยนปืนถือท่าเล็ก จ่าก็ได้
มา เอาพร้อมเหรอ
พร้อมยังโง่
มา
พร้อมยัง
หนึ่ง
โง่
หนึ่ง เดี๋ยวเด็กแล้วมึงใช้อะไรมึงใช้
พร้อมยัง
วี เอส เอส เหรอ
โจ้ ฮะ
มา
ไม่บอกโจ้
หนึ่ง สอง สาม เอาดิ บอกเลยไม่ได้แดก วี เอส ขาวเนี่ย ไม่ได้แดกหรอก จริงๆนี่พูดเลย สามคนเนี่ยศรัทธาใน วี เอส เอส ขาวของจ่าหรือยัง
ไม่
ยังนะ
อะ
อ้าวทำไมอ่ะ โอ้โห นี่เก็บได้หมดเลยนะเนี่ย ใครก็หนึ่งหนึ่งไม่ไหว
กี้ต่อให้เฉยๆนะจ๋า
เก็บได้หมดเหรอเก็บได้หมดแล้วจ้า
เออ เก็บได้หมดดิ
ไม่ล่ะ
ทำไมอ่ะ
แบบลูกผู้ชาย
ยังไง
ไหม
อะไรนะไม่ได้ยิน
แบบลูกผู้ชายก็
เจอสามไหมล่ะ
เอาแบบลูกผู้ชายเลยไหมจ้า
แบบลูกผู้ชายยังไงอ่ะ
สามต่อหนึ่งเอาไหม
สามหนึ่งเลยอ่ะ
ลุมไอ้จ่ากัน
สามหนึ่งเนี่ยนะ
ลุมอะไรลุมลูกผู้ชาย
ลุมเลย
โอ้โห นี่อะไร นี่ เอส วี ดี นี่ เอ ดับเบิลยู นี่ วี เอส เอส จะลุม วี เอส เอส ขาวเหรอ่ะ
เอาเปล่า
มาเอาก็เอา สามหนึ่ง มา กูต่อให้สามเลย มาดิ
ได้เลยจ๋า
นับหนึ่งสองสามนะ เดี๋ยวจ่านับ หนึ่ง สาม กูแหกแน่เลย หนึ่ง สอง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่สาม หนึ่ง หนึ่ง สองหนึ่
กูเล็งรอแล้วเนิร์ด
ง ไอ้เหี้ยแม่งกูกูจะสู้แม่งยังไงวะเนี่ย
กูเล็งรอแล้ว
หนึ เดี๋ยวอยู่นิ่งดิอยู่นิ่งดิเดี๋ยวก่อนดิไม่ได้นับเลยหนึ่ง
อันนี้
หนึ่ง
โอ้จ่าแม่งไม่ใจเลย
หนึ่ง สอง สาม
โอ้ยไอ้จ่า
มาดิมาดิโอ้โหโอ้โหหนึ่งแล้ว ยังไง ยังไง โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สอง เออเอ้ยเอาดิมาดิ
ไม่ได้แดกกูหรอกจ้า
โอ้ปืนกลปืนกล มาปืนกลก็ปืนกล สู้เปล่า
กระสุนหมด
โอ้ยโอ้ยไอ้เชี่ยแม่งยิงไม่ทะลุนี่หว่า
กระสุน เอ ดับเบิลยู หมดเฮ้ยทำไง
มาดิปืนกลก็ปืนกลไม่เคยกลัวเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนโอ้ยเชี่ยแม่งเอามีดมาหลอยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เจอมวยไทยหน่อยไหมจ้า
เอามวยไทยมาดิมวยไทยมาไทยไฟดิเอากับจ่ามึงเอากับจ่าเหรอไอ้สัตว์นี่
อ๋อ
ปั๊มยาโอ้ยมีดมีดหรือเปล่ามีดหรือเปล่าเอาดิอืมอืมเอาดิอืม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 ปั๊มยาปั๊มยา มวยไทยมวย
จ้าไอ้จ้า
มวยไทยมวยไทย นี่โอ้โหนี่จ่านี่ บัวขาวจ่าฝึกมากับมือ มึงจะไปไหนไปไหน ไปไหนจะไป
เออไอ้จ้า
กูนี่ระดับตำนานกูบอกให้
แม่งตีนติดตะข่าย ตะข่ายเกี่ยวตีน
ละ assassin ทุกคน เชื่อจ่าหรือยังว่า วี เอส ขาวเนี่ยมันมีประสิทธิภาพร้ายแรงขนาดไหนฮะ assassin ทุกท่าน ศรัทธาในวีเอส
มันสุดยอดเลยจ้า
ขาวของจ่าหรือยัง
มันสุดยอดเลย
ชาบูชาบู
จริงนะ
เอาเพราะฉะนั้นถ้าศรัทธาในวี
ชาบู ชาบู
เอส พอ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 
ชาบู โจ โจ ชาบูโจ
กูอุตส่าห์หา location สวยๆถ่ายเพื่อก็อยากจะทำเหี้ยแบบนี้กันอีก อ่ะทุกคน
โอ้มันสุดยอดมาก
ศรัทธาใน วี เอส ขาวของจ่าหรือยังฮะทุกคน
พาเลยนะ
ทาครับผม
มันเป็นยังไงบ้าง วี เอส ขาวของจ่าจ่าบอกแล้วว่านี่มันสุดยอดปืนไม่มีปืนอะไรที่สามารถปราบและกำราบมันได้เข้าใจไหม
สุดยอดมากๆนะ
ครับ
สุด
อ่ะ
ผมสัมผัส
ยอดครับจ่า
ถ้าศรัทธาแล้ว
สัมผัสมันนี่นุ่มเนียน
ไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้น ทำทำสัญญากับพระอาทิตย์เพื่อฝากตัวเป็นศิษย์ของ วี เอส ขาวอ่ะยิง ยิง วี เอส ขาว
ชาบู โจ โจ
โอ
โอ๊ยไอ้เหี้ยใค้รใครยิงกูใครยิง
ยอย่ายิงจ่าอย่ายิงจ่า โอเคต่อไปนี้เดี๋ยวจ่าจะสอนให้พวกนายทั้งหมดนะพวก assassin ทั้งหมด ได้ฝึกซ้อมเรียนรู้ในการใช้ วี เอ ขาวอย่างถูกต้องแล้วจะได้โหดโหดแต่ป่ะจะได้ยิงแบบโหดๆฆ่าคนได้อย่างโหดๆมาตามจ่ามาจ่าพาไปฝึกยิง วี เอ ขาว
ไป
อ่านั่งเก้าอี้คนละตัวมาเบียร์เบียร์เบียร์อยู่ไหนอะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อมาให้
ซื้อซื้อเบียร์ให้จ่าหน่อยจ่าแม่งนั่งชมพระอาทิตย์บรรยากาศแม่งโคตรดี แม่งนั่งแดกเบียร์กัน
ทองไม่จ่า
ฮะ ไปนั่งเก้าอี้ตัวเองดิเออนี่แหละโอ้โหมันเยี่ยมที่สุดเลยนะ
เอ้ย
เดี๋ยวผมเลี้ยงเองวันนี้นะ
เอาโหมันมันอร่อยมากๆ
โจ โจ ต้องต้องมีเพลงมันๆแต่แล้วก็แดกเบียร์
โอ้มาเก้าอี้คนละตัว
เด็กแล้วเปิดเพลง
มาเด็กแรปเปิดเพลง เอาเพลงเอาเอาเพลงมันๆเอาเพลงมันๆ
เอา โอ้ย บอกดีๆก็ได้
เด็กแรปเด็กแรปขอเพลงมันๆขอเพลงมันๆ ไม่เอาไม่เอาเพลงนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
โอ้เริ่มมากจ้ะ
ขอขอขอเพลงมันกว่านี้
เอาโจโจโจ
ไม่มันเลยเอาเอาเพลงมันมันเอาเพลงมันมัน
เต้นแล้ว เอาไปเปิดเองไป
โอ้ย โอ้ย
เอาไปเปิดเองเลยนะจ๊ะ
เว้ย
นี่
จ้า
เพลงนี้จู้
อ่ะเอาประทัดไป
จู้จู้นี่เพลงนี้เพลงนี้จู้จู้โอ้ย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 อย่าลั่นเลยอย่าลั่นเลยโอ้จ่าอย่าลั่น จู้จู้
แถวบ้านผมนี่เรียกกระโพก
จู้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 ไปลาคุณผู้ชมหน่อยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาฝึก วี เอส ขาวกันไปลาคุณผู้ชมหน่อยดิจู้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 
สวัสดีครับ
โจโจ
ไว้เจอกันใหม่นะ
สวัสดีครับสวัสดีนะสวัสดีไอ้สัตว์ไอ้ยังไงนะฮะฮะเอาเหรอ
โจโจ โอ้ย
ไอ้เหี้ยจ้า
เด็กแรปเอาวะเด็กแรป
ไม่เอาไม่เอา
อืมอืมมึงยังไงไหน ไหนโอ้ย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 เอาดิเอาดิมามาเจอได้ เฮ้ยเฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวจ่าเปิด อืมอืมจะสู้กับ สุดยอดมึงเฮ้ยมึงวิ่งได้กูวิ่งไม่ได้เว้ย วิ่งได้กูวิ่งไม่ได้ไอ้ไหนๆก็เหลือคนสุดท้ายแล้วอะลาคุณผู้ชมหน่อยลาคุณผู้ชมหน่อยสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โจโจ
ไอ้เหี้ยจ้า
ไอ้เหี้ย
เย้ โจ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 
เราต้องแก้แค้นจ่า
โอ้โหโอ้โหโอ้โหรถรถไต่เขา
นี่นะคือที่มาของรถไต่ถัง
เอาเอา เฮ้ยมา
เอ๊ะ
ดันรถให้หน่อย มาดันรถให้หน่อยรถติด
เอ๊ะ เอ๊ะ
มาดันรถหน่อย เร็ว
ยืนดูจ่า
แม่กดออกนี่
กำลังวิ่งขึ้นไป
ดูจ่า
นี่กูจะมารับเขาหรือว่า
ยืนดูจ่า
เฮ้ยมาแล้วมาดันรถหน่อยโอ้โหจ่าดิดออกไปนี่จ่าหลุดเลยเนี่ย ยายอย่าทำจ่า อย่าทำจ่า โอ้จ่าอุตส่าห์มีน้ำใจอุตส่าห์ขับรถมารับ
อันนี้แห้งครับ
ดันหน่อยดันหน่อย เอาเอาเอา คุณไบรอันมาดันรถผมหน่อย
ต้องขึ้นที่สูงก่อนนะ
โอ้โห
หมอบลงละ
กูให้กูให้ดันไม่ใช่ให้มายืนบนหัว
อ้าวไอ้สัตว์ขึ้นมาได้ไงเนี่ย
โอ้โอ้นี่นี่นี่โอ้โห ไป
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจ้าภูเขาดูดกู
คุณไบรอัน
กูดิ้นไม่ได้เลย
เอา คุณไปทำอะไรตรงนั้น
ไอ้เหี้ย
คุณไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
ไม่กูโดนดูด
คุณทำอะไรตรงนั้นออกมา
ภูเขาดูด
ดูด
ชิบหายละ
ดู
โดนภูเขาดู
ดูดมันไหม
โดนภูเขาดูด
จ่า ได้เวลาที่จ่าต้องมารับผมบ้างแล้วล่ะ
ฮะ
ตกเขา
เอาคุณตี้ไปไหนอ่ะ ตกเขา
ไป ให้สุดขอบฟ้า แห้งไปด้วยกันทั้งซอมบี้ทั้งคนนี่แหละสัส